สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะ มาตามดู ขนาดของผล ขนาดของลูก มะนาวยักษ์นะครับ ว่าจะโตประมาณไหนแล้วนะครับ ก็เป็นมะนาวยักษ์ ที่ได้ปลูกไว้ตรงนี้สองต้นนะครับ เป็นมะนาวยักษ์ ที่ปลูกแบบอินทรีย์ เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับ เกี่ยวกับการดูแล ที่ผมได้ดูแลมานะครับ ก็ได้ลงคลิปไปคลิปล่าสุดก็น่าจะ หลายสัปดาห์แล้วนะครับน่าจะเป็นเดือนแล้ว ตอนนั้นก็ ขนาดของผลขนาดของลูก ก็อาจจะ ยังเล็กอยู่นะครับยังไม่โต ประมาณนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่า เป็นการปลูกมะนาว แบบอินทรีย์ เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพราะว่าทางดิน ก็จะมี ขี้วัวนะครับ ขี้วัวแห้ง ที่ผสมกับฟางข้าวฟางข้าวแห้งหรือว่าหญ้าแห้งนะครับ คลุกใส่กันแล้วก็ใส่ที่ใต้ทรงพุ่มนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ใส่ใส่ร่วมอยู่ด้วยนะครับ ส่วนปุ๋ยเคมีนะครับ ที่มี การใส่ให้เนี่ยก็ใส่ให้ บางๆนะครับ ใส่ให้แบบ นานๆมาใส่ให้ทีนึงนะครับ ในเรื่องของเคมีทางดินนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอินทรีย์นะครับอินทรีย์ผมว่าน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปสำหรับทางดินนะครับ ส่วนทางใบนะครับ ทางใบก็จะมีเคมีเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นธาตุรองอาหารเสริมนะครับ ที่ผมนำมาฉีดพ่นให้ ก็ฉีดพ่นเป็นระยะระยะนะครับ ก็ไม่บ่อยจนเกินไปนะครับ ส่วนในเรื่องของแมลงนะครับแมลงก็จะใช้เป็นอินทรีย์เหมือนกันนะครับทางใบนะครับ ใช้เป็นอินทรีย์ ก็ไม่ใช้เคมีนะครับ มาดูกันนะครับ ขนาดของผลขนาดของลูก จะโตประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นการติดผลครั้งแรกนะครับ กับการที่ปลูกมา นี่ครับ ก็น่าจะ น่าจะประมาณกำปั้นนะครับน่าจะประมาณกำปั้นเนาะกำปั้นเรานี่แหละนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ขนาดของผล ลูกเล็ก ก็มีนะครับเขาก็ ก็ตามมานะครับลูกเล็กเนี่ยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า เป็นลูกที่สมบูรณ์ดีนะครับ เกี่ยวกับการที่เรา ทำอินทรีย์นะครับดูนะครับ มันจะมีไส้เดือนด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับ เนี่ย นี่ครับมีขวยไส้เดือนนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยไส้เดือนนะครับเนี่ย ไส้เดือนขึ้นนะครับ อ่าก็ไม่ได้ให้น้ำนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ให้น้ำเพราะว่าดินยังชุ่มนะครับ เนี่ยขนาดของลูก นะครับดูนะครับ เนี่ย นี่มีนะครับมี อ่าก็ดกนะครับถือว่าดกอยู่นะครับ อ่าก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ นะครับมีอยู่สองสามลูกตรงนี้เนาะตรงนี้ลูกนี้ก็เริ่มเหลือง นะครับข้างล่างก็มีนะครับข้างล่างดูนะครับ อ่าอีกหน่อยก็จะตัดออกนะครับ อีกหน่อยผมก็จะตัดออกอ่าตัดกิ่งข้างล่างนะครับ อ่าดูนะครับ มันจะมี อ่าลูกอยู่ แถวกิ่งข้างล่างด้วย อ่าอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็มีเนี่ย ติดดินเลย อ่าลูกนี้ติดดินเลยนะครับเนี่ย ลูกโตนะครับ อ่าอีกหน่อยก็ตัดออกอ่าตอนที่เราเก็บเก็บลูกพวกนี้ออกนะครับอ่าก็ตัดตัด อ่าให้ทรงพุ่มเขาสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อ่าเผื่อที่เราจะได้ไปดูแลง่ายๆนะครับดูแลเนี่ยนะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับ เนี่ยเป็นขี้วัวนะครับเนี่ยขี้วัวแห้ง อ่าฟางข้าวแห้งนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ เพื่อนๆดูเนี่ย ดูลูกนั้นครับโตมากนะครับ ลูกใหญ่เลยครับอยู่ด้านบน ในเรื่องของยาลานะครับ ยาลาเราก็พ่นให้นะครับยาลา ที่เป็น ที่เป็นเคมีนะครับยาราก็พ่นให้บ้างนะครับ เกี่ยวกับเชื้อราทางใบนะครับ หรือว่าที่ต้นนะครับ ก็ต้องพ่นให้นะครับ ดูแลให้เหมือนกันนะครับ ก็ดูแลดูแลง่ายนะครับ ผมว่าดูแลง่ายเพราะว่า เกี่ยวกับเชื้อโรคนะครับเชื้อโรคเชื้อรา จะมีปัญหาน้อยมากนะครับ กับการที่ดูแลมานะครับ กับการที่ผมดูแลมาเนี่ยนะครับ จะมีลูกหนึ่ง โดน โดนเครื่องตัดหญ้าตัดนะครับ ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยววันนั้นก็เนี่ย เครื่องตัดหญ้านะครับ ผมตัดมาโดน อันนี้ก็เนี่ย ลูกพวกนี้ ก็มีหลายลูกนะครับน่าจะเยอะอยู่นะครับเนี่ย นะครับ เป็นลูกโตๆทั้งนั้นนะครับ โอ้ลูกใหญ่เลย สมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์ อ่านี่ครับ แบบอินทรีย์นะครับ อินทรีย์เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคมีก็จะน้อยมากนะครับ น้อยมาก ถ้าไม่ใช้เลยก็ไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีเคมีบ้างนะครับ เคมีที่มาใส่ทางใบเนาะ ในเรื่องของปุ๋ยก็ต้องใส่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะใช้อินทรีย์อย่างเดียวนะครับ มันก็มี ธาตุ ธาตุตัวหลัก ซึ่งเป็นปุ๋ย เคมีนะครับ ส่วนมากผม ที่ใช้นะครับ ก็จะมีอยู่สูตรเดียวนั่นแหละนะครับ ก็คือสูตรเสมอนะครับ ผมใช้ สิบหก สามตัวนะครับ ทางดินนะครับที่หวานกระตุ้นให้นะครับ นอกนั้นก็เป็น อินทรีย์นะครับ อินทรีย์ ก็จะมี อินทรีย์เคมีที่ผมใช้กับทุเรียนเนี่ย ผมน่าจะไม่เคยใช้กับมะนาวนะครับ ไม่เคยใช้นะครับ ใช้แต่อินทรีย์ ที่เป็นธรรมชาติขี้วัว ขี้วัวแห้งกับฟางข้าวหญ้าแห้ง แล้วก็จะมีปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดที่เป็นอินทรีย์นะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับที่เป็นทางดินนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ มาดูมะนาวยักษ์นะครับ ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ประจำสวนนะครับ ก็จะได้ อยู่ได้กินนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ